สวัสดีครับทุกคนเรื่องกับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Brookhaven นะครับ โอ้ยเดี๋ยวจะทำผมอะไรตอนนี้ โอ้โห อ่ะ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ โอเค มามามาเริ่มเลย คือจะบอกแล้วว่ามันมีสวนน้ำด้วย สวนน้ำโทเปียไปไงอะ อ๋อว้าไปเลย ว้าไปงี้เลยเหรอ เรามาดูสวนน้ำโทเปียกันครับ โอ้เป็นเสียงดนตรีด้วย เสียงดีมากเลย พื้นที่พักผ่อนสไลเดอร์น้ำ surf pool ล่องลอยที่รองแก้ว ย่านที่อยู่อาศัย ไปด้านนู้นดีกว่า จะเจออะไรบ้าง อ่า ไปดีกว่า วิธีการทำให้ไปแบบเร็วๆ อืม อันนี้ไม่ใช่ยานพาหนะขับขี่ เอา มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่แหละ ไปเลย ไปเลย surf pool แล้วเนี่ย อ๋อ ห้องน้ำ surf pool ไปดูซิว่ามันเป็นยังไง คืออะไร โห ว้าว จัดมาอันหนึ่ง เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ด้วยความที่งงไง นี่ ไปด้านหน้า ไปด้านหน้า ยังอีกละ เล่นไม่เป็นใช่ไหมผมเนี่ย จริงครับ เพราะว่าผมก็ไม่เล่นไม่เป็นเลย ด้านบนคือขึ้นไปด้านบน ด้านล่างก็ลงไป ซ้ายกับขวา แล้วก็มีแบบหมุน แต่ก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีไปดีกว่า เร็วจัง เอ้ย ทำไมช้าจัง โอ้ โห ทางไปที่ไหน นั่นมัน โอ้ มีสวนน้ำตรงนี้ด้วย มีเป็นแบบของเด็กอะ พื้นที่พักผ่อน surf pool ย่านที่อยู่อาศัย พื้นที่พักผ่อน อยู่ตรงนู้น โห สูงมากเลย ลองไปดูวันนี้ก่อน โห สุดยอดเลย เราไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า โอเค โอ เค ไปไปไป อันนี้เป็นที่นั่งมาสไลเดอร์กัน อันนี้ความจริงมันปีนขึ้นมาได้แล้วแต่ทำไมเราไม่ปีนขึ้นมาตั้งแต่แรก ถ้าปีนก็สุดยอด เดี๋ยวนะ ยานพาหนะทั้งหมด โอเค วู้ฮู้ ใช้ยานพาหนะอันนี้ได้ยัง โอ้ นี่ไง ได้ละ พายกันอย่างนี้เลยเหรอ ออกแล้ว ไปดีกว่า โอเค ยานพาหนะ ไป หนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็นิดเดียว โอ้โห เอาปีนขึ้นมาโดยที่ไม่มีอะไรได้เลย แต่มันห่างมาก ห่างเกิน อะไรเนี่ย เส้นอะไรอ่ะ สวยงามจัง กระโดดน้ำ โอ้โห โอ้ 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 โอเค อ่า อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำ ฉีดฉีด เล็งได้ โอเค เอาออก เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปผิดทาง อันนี้ก็จะเป็นโซนที่พัก ศูนย์สามสาม ศูนย์ศูนย์สอง โอเค ขออันนี้ครับ โอ้โห นี่เราต้องซื้อเพื่อเอาอันนี้เหรอเนี่ย โอเคไหม ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไปกว่า นี่เราอยู่ที่ที่แบบสูงมาก สูงมากเลย บัตรผ่าน เอาแล้วเอาบัตรมาจากไหนอะ สวยแล้ว เขาบอกว่าเราต้องใช้บัตร แต่บัตรอะไรอะ ไม่รู้เรื่องเลย ไปดีกว่า เอ้า ทำไมรู้สึกเหมือนย้อนกลับมาทางเดิมอะ โอเค อันนี้เราเข้ามา อ่า เราขึ้นไปดีกว่า โอ้ อุ้ยมีเส้นสายอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่มี โอเค แล้วก็ขึ้นไป อ่ะ แล้วก็ไปตรงนี้ โอ้โห ทำไมมันดูสูงจังเลยอ่ะ ภูเขานี่สูงมากเลย สไลเดอร์ ล่องลอยที่รอง ที่รองแก้ว เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว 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 ยังไม่รู้อะไรเลย ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่คือที่รองแก้ว ที่รองแก้วคือ คืออะไร ห้าสิบสี่ อีกหนึ่งนาทีเหรอ เราไปเล่นสไลเดอร์น้ำก่อน สไลเดอร์น้ำ มีห่วงยางด้วย สุดยอดเลย นั่งนั่งนั่ง อู้ อู้หู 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 อู้ อู้ มึน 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 โอ้ โอ้โห แล้วมันจะลงไหนอะ มันลงไหน มันลงนี่ครับ ลงมาอยู่ด้านล่างเลยหรือ อืม นี่อะไรอะ บทบาท อ๋อ เป็นอันนี้ อ่า นี่เป็นร้านขายน้ำ สรุปคือเอาบัตรมาจากไหน บัตร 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 เออโซพัวก็ไม่รู้หวัดดีเพื่อน โอเค ถ้าเกิดเราจะไปไหนเราก็ต้องใช้อันนี้ตลอด อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เล่น โอ้ จะเล่นอะไรดีเนี่ย มัน มันเยอะจนแบบ คือมันดูเหมือนเยอะแต่ว่ารู้สึกเหมือนมันเล่นหมดแล้วอะ รู้สึกอะ ผมรู้สึก รู้สึก โอเค แถวนี้มีแผนที่ไหม <laughs> ใช้รถแบบนี้เนี่ยนะ รถคันเล็กมาก โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่ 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 ไปผิดทาง ไปผิดทาง อ้าว เช้าแล้วอะ นี่อะไรอะ หมู่เกาะฝั่งเมืองโทเปีย กลับไปเมืองโทเปียกัน เมืองโทเปียอยู่ที่ไหน อ้าว กลับมาเร็วจัง ขี่ยานมาเลย สวนน้ำโทเปีย ขอลองกลับไปอีกทีนึง ไหนไหน โห โอ้โห เพลงสุดยอด เดี๋ยวนะ นานาตรงนี้มันมีคีย์การ์ดไหม ก็ไม่มี หรือว่าจะบอกว่าต้องเสียตังค์อะ เสียตังค์หรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ไม่รู้ เซิร์ฟพูวับได้ด้วย อันนี้เป็น The Space Zone เซิร์ฟพูนี่เราอยู่ตรงนี้ ญาติที่อยู่อาศัย The Space Zone ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอ้โห อะ อะไรเนี่ย โอ้ ล่องลอยเหรอ ล่องลอย สไลเดอร์ที่รองแก้ว ลองไปดู ลองเล่นดู เราจะไปโผล่ที่ไหน เราจะไปโผล่ที่ไหน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็น ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราอยู่ด้านบนน่ะ มันมีอันนั้นด้วยนะ แล้วแถวนี้มันมีแบบอันนั้นไหม วาร์ป โอ้โห มีแบบอยู่ใต้น้ำด้วย ขี่รถไปเลย จะได้เร็วๆ ขี่รถ ไป ไป นี่ไงเจอละ อยู่ตรงนี้นี่แหละ สเปซโซน แล้วมันมาจากไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ มันมาจากตรงนู้นนั่นเอง หมดเวลายัง เฮ้ย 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 ขอเล่น ขอนั่งก่อนครับ อ้าว ไม่ทันแล้วเหรอ หนึ่งนาที รอหนึ่งนาทีเลยหรือ แล้วมันจะพาเราไปไหนบ้างเนี่ย โอ้โห นี่เราต้องนั่งรอแล้วเนี่ย เราไปไหนเนี่ย รถไฟมันไปแล้วอะ โอ้โห ตอนแรกก็ว่าอยู่มันคือสายอะไรเต็มไปหมด แต่ความจริงแล้ว อ๋อ มันเป็นแค่ อีกสี่สิบ รอเลย รอได้เลยเหรอ เล่นกับตุ๊กตาไปก่อน โอ้โห ยี่สิบหกวิแล้ว เย้ โอเค หรือบอกไปตัดผมมา สี่ สาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า มาแล้ว รถไฟ ไหนดูดิ เขานั่ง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 เลย นั่งตรงนี้เลย นั่นหน้าเลย เนี่ย เริ่มยัง เสร็จยังเนี่ย สอง หนึ่ง ไป โอ้โห โอ้ สามารถดูมุมอื่นแล้วก็ดูมุมด้านในได้ โอ้โห มันจะสูงมากเลยนะ สูงเกิน โอ้โห โอ้ ว้าวโอ้โห โอ้โห มีการหมุนด้วย โอ้ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไปหมดเลย โอ้ โอ้โห โอ้ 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 หมุน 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 โอ้โห หมุนรอบโลกเลยมั้งเนี่ย โอ้ โห โอ้โห โอ้โห หมุน หมุน หมุนสองรอบ หมุนสองรอบแล้วก็ผ่านอันนี้ไป โห เลี้ยวไปมาเลยอ่ะ โอ้โห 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 อยู่ในน้ำเลย อยู่ในน้ำ โอ้โห หมุน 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 เออ มันตรงนี้ เออ แล้วข้างหน้ามัน มัน มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปแบบนี้ ชัดเจน ชัดเจนเลย หวัดดีเพื่อน ขออนุญาตเล่นอีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ ฮะ เออเออ ขอเล่นอีกรอบ ขอเล่นอีกรอบ ขอเล่น ขอเล่น <laughs> หวัดดีเพื่อน ครั้งนี้เราจะ เล่นกับเพื่อน อันนี้ขออนุญาตเอาอีกทีนึงแล้วกันนะ นี่ไง แลกเปลี่ยน ไม่ <laughs> ไม่ มันเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> คือแบบว่าจะให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ แต่ครั้งนี้เป็นมุมแบบนี้ ตอนแรกอะเป็นมุมแบบ การมอง แต่นี้ก็คือแบบดูแบบมุมอื่น ลงมาเลย โอ้โห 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 โอ้ เมื่อกี้เราหมุนไปตรงนี้บ้าง แล้วก็โอ้โห หมุน อื้อหือ มึนหัวเลยมั้งเนี่ย โอ้โห หมุนอันนี้ด้วย แล้วก็ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห หมุนไปหมุนมา เฮ้ย อ้ายช่วยด้วย อ้ายทำไมมัน มันยาวถึงขนาดนี้เลยหรือ โอ้ โอ้ โอ้แล้วอะไรเนี่ยมันก็ตกลงไปในน้ำและจากนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่ง เลี้ยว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  อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยวขึ้นไปขึ้นไปตรงไหนนะ จำไม่ได้ละอ๋อก็คือแบบว่าหมุนไปอีกทีนึงแล้วก็มาแล้วก็จะไปโผล่ตรงนั้นเลยไปโผล่ เนี่ยตรงนี้เลย โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ <coughs> เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย มีนี้ด้วยอ่ะโอ้หยิบออกมาได้ด้วยอ่ะ อยากลงไปข้างล่างจังเลย ลงไปดิ ไม่เป็นไรผมมียานพาหนะอยู่ อ้าวใช้ทางน้ำไม่ได้ เหมือนกันแหละ ไปแล้ววู้แอก